สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาจารึกแสวงบุญมาทำบุญกันนะครับกราบไหว้พระขอพรครับหน้าที่ฮะวัดมหาธาตุวรวิหารนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับชนิดวรวิหารครับแต่ว่าไม่ปรากฏว่าสร้างในสมัยใดนะครับแต่จากการสันนิษฐานครับเขาก็ขุดขึ้นมาก็เจอซากอิฐฮะซากอิฐนี่ยาวประมาณก้อนหนึ่งยาวประมาณ1ฟุตนะครับเขาปิดโลงศพอยู่ฮะซึ่งภายในก็จะมีโครงกระดูกของมนุษย์โบราณอยู่นะครับจากการพิสูจน์จากอิฐฮะเชื่อได้ว่า เป็นยุคฮะยุคทวารวดีต่อเนื่องมาจากสุโขทัยครับก็คือเก่าแก่มากๆเลยครับแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างมานานมากๆครับจนกระทั่งได้รับการบูรณะฮะบูรณะมาตั้งแต่รัชกาลที่2ที่3ที่4ที่5จนกระทั่งถึงที่6ครับรัชกาลที่6เมื่อปีพ.ศ. 2459นะครับ ก็รัชกาลที่6ก็มาทำนุบำรุงครับและยกขึ้นเป็นวิหารหลวงครับวิหารหลวงนับบัดนั้นเป็นต้นมาเลยครับนี่คือฮะนี่คือบรรยากาศของวิหาร5ยอดนะครับวิหาร5ยอดเนี่ยสูง55เมตรครับมีฐานวัดโดยรอบฮะก็ประมาณ เมตร20 120เมตรครับนะก็55สูง55กว้างก็รอบวงรอบฮะ120เมตรก็กว้างพอสมควรแล้วก็ใหญ่โตมากๆครับ สูงเด่นเป็นสง่าครับนะมองเห็นแต่ไกลครับเป็นวัดเก่าวัดแก่ของอำเภอเมืองครับอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีฮะเห็นไหมจะ ที่จุดถ่ายเขาไม่กว้างพอพี่วุฒิก็พยายามซูมเพราะว่ายืนห่างจากพระมหาเจดีย์เนี่ยออกมาได้แค่3เมตรแล้วก็พยายามซูมขึ้นไปยอดด้านบนครับเป็นพระปราง5ยอดนะครับสวยฮะสวยจริงๆสวยเด่นฮะก็ทำไว้สวยครับแล้วในวิหารครับวิหารก็จะมีฮะมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับใครเข้ามากราบขอพรแล้วก็จะมีโชคมีลาภครับจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับแล้วก็ชีวิตครับเจริญรุ่งเรืองครับนี่คือวิหารครับที่อยู่หน้าด้านหน้าของพระปราง5ยอดนะครับพี่วุฒิก็ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมมาฮะถ่ายแบบละเอียดครับถ่ายมาครับเข้ามาทำบุญครับพี่วุฒิมาแต่เช้าครับมาจารึกแสวงบุญครับพี่วุฒิมาพาทุกคนมาทำบุญครับ ที่อโคจรพี่วุฒิไม่พาไปนะครับเห็นไหมครับเราเข้ามากราบไหว้กราบพระขอพรครับในวิหารแห่งนี้ครับที่มีฮะมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนเมืองเพชรนะครับนี่คือบรรยากาศครับภายในวิหารครับหน้าฮะหน้าพระปรางครับหน้าพระปรางครับก็จะมีพระเนี่ยคนก็จะมากราบไหว้ครับมาถวายผ้าไตรกับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับก็ลองดูฮะใครที่สายมูครับสายมูก็ไม่ควรพลาดนะครับมาที่อำเภอเมืองเพชรบุรีแห่งนี้มีที่เที่ยวหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยครับนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนครคีรีแล้วก็ถ้ำเขาหลวงถ้ำเขาวางครับแล้วก็จะมีวัดสวยๆเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาทุกคนไปฮะไปวัดสวยๆนะอำเภอเมืองแห่งนี้ก็จะมีหลายวัดอยู่เหมือนกันครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวฮะเท่าที่พี่วุฒิจะพาไปได้นะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในวัดมหาธาตุวรวิหารครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีอย่างที่พี่วุฒิบอกนะครับนี่คือบรรยากาศครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะพาเข้าไปใน พระอุโบสถครับพระอุโบสถก็จะมีหลวงพ่อครับมีพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถนะครับ เพราะว่าที่นี่ฮะจะเป็นวัดเก่าวัดแก่นะครับ และภายในวัดก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของอำเภอเมืองครับ หรือว่าจะเป็นของฮะที่เขาขุดได้มาจากฮะบริเวณพื้นที่บริเวณวัดแห่งนี้ครับก็จะเป็นของเก่าของโบราณครับสมัยธาราวดีบ้างสุโขทัยบ้างครับ จนกระทั่งมาฮะอยุธยามารัตนโกสินทร์ก็มีหลากหลายครับใครที่ชอบฮะของเก่าๆครับ ของเก่าๆก็เข้ามาดูในนี้ฮะนี่คือพระอุโบสถครับของวัดฮะของวัด มหาธาตุวรวิหารนะครับ สุดยอดครับ มาเพชรบุรีครับ วัดนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิพาครับกราบไหว้พระครับทำบุญครับจารึกแสวงบุญกันครับ มาทำบุญร่วมกันนะครับนะแล้วทุกคนก็จะได้มีความสุขครับนะครับ ใครที่มีเรื่องที่ไม่สบายอกสบายใจเข้าวัดฮะกราบไหว้พระขอพรครับ แล้วจิตใจเราจะได้เป็นสุขนะครับ มีความสุขกันทุกๆคนครับ แล้วก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ให้พี่วุฒิหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะครับ วันนี้ฮะวันนี้พี่วุฒิเอาวัดมหาธาตุวรวิหารครับอำเภอเมืองครับ จังหวัดเพชรบุรีครับเอามาฝากทุกๆคนนะครับ วันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับผม